แล้ว ถ้าเกิดตามจินตนาการนะคุณได้ดีแน่นอน
ใช่ครับผมว่านะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีเบอร์แข้งอยู่แล้ว
นะครับ ครับ
ผมว่ามันไม่น่าผิดพลาดนะ
มัน ใช่คือไก่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมองพูดในคือไม่ใช่อวยกันเองนะพี่มองใน ลักษณะของพัฒนาสายพันธุ์นะคือมันมีครบมันมีทุกอย่างที่พม่าตีเชิงต้องมี
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับ เราจะพัฒนาเนี่ยมันก็เหมือนว่า เราชอบสีไหน ก็เอาเติมสีนั้นเข้าไป
ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยคือพี่โอบอกว่าน่าจะเติมเบอร์แข้งกับความเร็วนะครับเหลี่ยมมีอยู่แล้ว
ใช่ฮะเหลี่ยม
ผมก็คิดเหมือนกันพี่คือเหลี่ยมถ้าเกิดเราเติมมาล่อไปนะพี่มันจะพากันวิ่งตะเลิดไปนะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือเอาแค่เน้นเบอร์แข้งความเร็วผมว่า
ใช่ไหม เราจะใช้งานได้จริงแล้ว
ได้สองอย่างนี้มาก็จบแล้ว
ใช่ไหม นะครับ แล้วนอกจากเจ้าเฉียวฟงเหนือแล้วนะครับตอนนี้ชัยยันมีพ่อไก่ ตัวไหนอยู่อีกบ้างครับพี่
ตอนนี้ที่ใช้ผสมอยู่ก็มี เจ้าตะเภาทองตะเภาทองก็เป็นแชมป์เงินล้านที่สนามไก่ทองอินเตอร์เป็นลูกของคฤหาสน์
ครับ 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 ครับ
ครับเป็นตัวที่ผมขายตั้งแต่ลูกไก่ไป
ครับ
แล้วเขาไปเลี้ยงชนชนะเงินล้านแล้วผมก็ซื้อกลับมาในราคา 500,000 บาท
ครับ ครับ
เอาเพื่อมาทำพ่อไก่เพื่อมา ให้มีเหล่ามีกอต่อยอดไป
ครับ
แล้วก็ เจ้าฉมวกเพชรแต่
เจ้าชมเพชร
เจ้าฉมวกเพชรก็ชนะแชมป์ประเทศไทย2.2 ล้าน
ครับ
ครับ
เจ้าตะเภาทองเนี่ยพี่เปิดจองลูกคู่ละเท่าไหร่ครับพี่
ตะเภาทองแบ่งลูกอยู่คู่ละ6,000 บาท
6,000 บาทก็ถือว่าถูกมากนะ
ครับ ครับฝากผสมแม่ละ12,000 บาท
แม่ละ12,000
ใช่ครับ
เจ้าชมกเพชรล่ะครับพี่
เจ้าฉมวกเพชรก็เท่ากันครับคู่ละ6,000แล้วก็ฝากแม่ละ12,000เหมือนกัน
คู่ละ 6,000 แม่ละ 12,000เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับนอกจากอันนี้คือพม่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วเชิงล่ะครับพี่
พม่า เชิงตอนนี้ก็มีเจ้าเพชรบูรพาเพิ่งปลดไปเป็นทำพ่อไก่เพิ่งไปเป็นปลดเป็นพ่อพันธุ์แต่ก่อนหน้าเนี้ยคือที่มันชนะเงินล้านที่กาญจนบุรีก็ถ่ายขนมาเป็นพ่อพันธุ์อยู่สักพักหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เต็มเอามาเลี้ยงชนต่อแล้ว
เจ้าเพชรบูรพาเนี่ยต้องถามพี่โอ๋งี้มันเป็นโอ้โหสายเลือดดี
ใช่ครับ
ยอดมงคลเป็นลูกยอดมงคลเลย
ยอดมงคลกับอินทรีแดงครับ
อินทรีแดง
ยอดมงคลกับมณีแดง
มณีแดง
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นมายังไงพี่เจ้าเพชรบูรพาเนี่ย
คือเจ้าเพชรบูรพาเนี่ยผมมีแม่ไก่อยู่ตัวหนึ่ง ชื่อ เป็นลูกของมณีแดง
ครับ
แล้วผม เคยผสมกับเสือดาวเสือดาวก็เป็นลูกของยอดมงคลเนาะ
ครับ ครับใช่ใช่
แล้วคอกเนี้ย คอกไอคอกเสือดาวเนี่ยครับลูกเสือดาวเนี่ยมันเก่งยกคอกเลย
ครับ ครับ เก่งยกคอกเลยนะ
มันเก่งเรียกว่าคอกเนี้ย ผมขายให้เสียเปิ้ลไปตัวหนึ่งชื่ออินทรีแดงขายไป 500,000
ครับ ครับ
แล้วก็ทั้งข้อเลยครับเก่งหมดเลยมีตัวผู้อยู่ 3-4 ตัวได้ตีหมดเลย
ได้ตีหมดเลย
แล้วก็ผมก็เลยนึกไปว่า